โกไหม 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 มาโก โก โก
วัน วันเกิดคุณแม่ค่ะ ลูกค่ะ
โอ้
ลูกคนน่ารัก
ว้าว ไม่เป็นไรค่ะคนสวย ไม่เป็นไรค่ะ บายค่ะ โอ้ที่นี่ลมเย็นไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะลูก
<chuckles>
ไปไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ เก่งมากเลย เก่งมากๆเลยค่ะ
มาเลย ค่อย ๆ ค่ะ อ๋อ ค่อย ๆ เดินค่ะลูกโอ๊ยระวัง
ไปไหนอะคะ คนสวยจะไปไหนอะคะ
โอ๊ย
อ๋อป่าป่าป่า ให้แม่อุ้มเหรอคะ อุ้มเหรอคะ อุ้มเหรอคะ ได้ค่ะ มา อึ๊บ นี่ จุ๊บส่งจุ๊บ
ส่งจุ๊บหนึ่งที
ว้าวปรบมือ คิสคุณแม่หนึ่งที ชื่นใจจังเลย เก่งไหมคะ เก่ง เอาอะไรคะ ถ่ายวิดีโอเหรอคะ One two three four ปั๊บ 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 ดึมบะดึมบัมบัม พ่อเหรอคะ พ่อใช่ไหม จะหลับแล้วเนี่ย คนสวยจะหลับแล้ว
อืม เดินเจอลมก็แบบ
เขาเพลินใช่ไหมคะ เพลินน้องเพลินเลย ลงเหรอคะ Two three four
วู้ วู้ <chuckles> ชอบไหม สนุกไหม สนุกเหรอสนุก สนุกไหมเอาอีกป่ะ
สนุก
เอาอีกเหรอเอาอีก
คุณพ่อค่ะกระโปรงลูกสาวเปิดอะค่ะ
เอาอีกนะอีกรอบนี้นะคะ ชอบไหม ชอบนะ
คุณแม่ขอจัดกระโปรงหน่อยนะคะ กระโปรงลูกสาวจะได้สวยๆนะคะ
เอาอีกรอบนะคะ สนุกไหม สนุกไหมเอาอีกยัง
โอเคค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
คนสวยมาแล้ว
พร้อมยัง พร้อมยังคะ
ว้าว
พอแล้ว
ดูนะคะ
อันนี้นะ นั่งนั่งกับพ่อ
น้องวสาจะมาแล้วนะคะ
นั่ง อ่ะยกขาขึ้น อ่ะ พร้อมยัง พร้อมยัง
ก็
วู้
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะคนสวยอ่ะไม่เลิก เล่นไม่เลิก
ไอ้รอบสุดท้ายนะ
รอบสุดท้ายแล้วนะลูกพอแล้วนะ
รอบสุดท้ายนะ วิ่งก่อน วิ่ง รอบท้ายนะ โอเคค่ะ มันร้อนไม่ใช่อะไรหรอก แดดมันส่องหน้า
รอบสุดท้ายแล้วนะคะลูก พอก่อนนะคะ โอเคไหม โอเคก่อน โอเค โอเคค่ะ ระวังแขนค่ะ อ่า พร้อมค่ะ one two three four
เออ ไง ไง อ่าอึ๊บ อะไร
เล่นไม่เลิก
เอาอะไรคะ อันไหน
เล่นไม่เลิก
เอาอันไหน
เล่นไม่เลิก
อันไหนคะ อันไหนชี้ อันไหน
เล่นไม่เลิก
อันไหน อันนี้เหรอ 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 อันนี้อันนี้ อันนี้หรืออันนี้ อันไหน ความเหนื่อย ความเหนื่อย พร้อม ไป
ก็
วู้ วู้ อ่ะ ก็ไม่ไหวแล้ว เอ้ย เอ้ย พักก่อน สนุกไหม สนุกขอบคุณค่ะ เฮ้ยเหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลย เหนื่อย
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย เอ้ยเหนื่อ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 ย
อ่ะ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 
เหนื่อยเหนื่อย
เอาดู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 ดุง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 ดิง
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปลาเนี่ยเขาไม่ใส่
อ่ะมาดูวันนี้น้องวสาทานข้าวค่ะ โอ้โห อร่อยมากๆเลยนะคะพี่ๆน้องวสาทานข้าวตุ๋นกับผักนะคะ แล้วก็มีปลาด้วย เอ้า เล่นอะไรอะลูก แล้วโยนมันทำไมอะไม่โยนสิคะ ทานดีๆทานดีๆ ทานดีๆ โอ้โห อ้ำก่อน <laughs> หัวเราะกับคุณตานะคะ
เนี่ยกุ้งสีแดงเนี่ยใหญ่เนี่ย
อ้ำอ้ำกับคุณยายก่อนอ้ำคุณยายหนึ่งที
ใช่
อ้ำกับคุณยาย อ้ำอร่อยไหมคะ บอกพี่ๆอร่อยไหม บอกพี่ๆก่อน บอกพี่ๆก่อนอร่อยไหมคะ เขาจะไปกินกับคุณตานะคะ เขาจะไปกินกับคุณตานะคะ เขาเห็นใครทานก็อยากทานด้วยนะคะ ช่วงนี้แม่ๆ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นกันหรือเปล่า นี่คืออยากทานกับคุณตามาก
ตาไม่เอาไม่เอาตาไม่เอา
เขาเหรอยาย
อ่ะนี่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 ไปแล้วคุณตากินหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้วอ่ะไปไปเราไปเดินเล่นดีกว่า ไปไป ไป